Number 8 speed event.
Judges ready. Athletes ready. Set.
เนี่ยดีไปเรื่อยดีมากไปเรื่อยลูก ไปเรื่อย
10,
ดีเราตัวหน้าดีไปเรื่อย ดี
ตื่นตัวตื่นตัว
20,
ดูจังหวะด้วย
ไปเรื่อยดีมากดีมาก ดีนิดเดียว เน้นต่อเนื่องรักษาจังหวะให้ได้
30,
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
คุมจังหวะให้ได้ดีมากไปเรื่อยนิดเดียว ดีไปหน้าเราตัวหน้านิดเดียว
40,
นิดเดียวนิดเดียว
ๆไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อย
50.
ๆอึดใจเดียวอึดใจเดียวเรื่อย
อีก10 วิอีก10 วิอีก10 วิ อย่าติดไปเรื่อยดีมาก นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
Number 8 speed event. Judges ready. Athletes ready. Set. 10, 20, 30, 40, 50. Number 8 speed event. Judges ready. Athletes ready. Set.
ๆยกเท้าหน่อยลูกยกเท้าหน่อยเออ
10,
พุ่งไปข้างหน้าลูกพุ่งไปข้างหน้า เออหลบหลบไปไวหลบไปไว หลบไปไวเพื่อนมาแล้วหลบไปไว
20,
ฟังจังหวะด้วย ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
30,
ไปเรื่อยดีมากดีมากลูกไม่ต้องเร่งเนี่ยดีดีจังหวะได้
ๆไปเรื่อยๆหลบไปไวลูกหลบไปไว
สูงหน่อยขาสูงหน่อยตรงกลางหน่อยปาล์มตรงกลางหน่อยปาล์ม
40.
50.
ไปเรื่อยไปเรื่อยอย่าติดนะไปเรื่อยไปเรื่อย
หลบไปไวหลบไปไว หลบไปไว active เท้าหน่อยลูกหลบไปไวไป
สี่สาม
Number 8 speed event. Judges ready. Athletes ready. Set. 10.
ตามเพื่อนให้ทันตามเพื่อนให้ทันตามเพื่อนให้ทัน ตามไม่ทัน อย่าเมออย่าเมอนิดเดียว
20. 30.
เห็นไหมช่วงน้องมันห่างไปเห็นป่ะ
40.
เห็นไหม
วิ่งไกล
เหมือนต้อง1 2โดด1 2โดดแล้วอันนี้มา1 2 3 โดด1
50.
3โดดไหมเนี่ยเรา
Number 8 speed event. Judges ready.
สมาธินะ
Athletes ready. Set.
ไม่เป็นไรไปดีมากดีไปเรื่อยเนี่ยรักษาให้ได้ดีมากไปเรื่อย นี่แหละแค่นี้แหละดี ไปเรื่อย
10.
ดีมากไปเรื่อยไปเรื่อยดีมากดี
ฟังจังหวะเชือกนะครับฟังจังหวะเชือกด้วย ไป
ตามเพื่อนตามเพื่อนอย่าเมอดีดี
20.
ดีมาก
ดี
ดีไปเรื่อย ดีคนเก่งสมาธิด้วย
เออ
แบมดีดีแบมดีดี
30.
ไปเรื่อยดีมากลูกไปเรื่อยดีโฮดีโฮตามเพื่อนโฮตามเพื่อน
ชิดไวชิดไวชิดไว
ชิดชิดโฮเร็วดี
ยืนไปจ่อรอเลย
ดีมากไปเรื่อยลูก ครึ่งทางแล้ว
ชิดไวชิดไว
40.
ไปเรื่อยไปเรื่อยดีมาก
จ่อรอเลย
ดี ดี
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหน่อยเดียวเร็วๆ
ไป
50.
จ่อรอเลย
ไปเรื่อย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 
จ่อรอเลย
เนี่ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ใกล้แล้ว เออ
สี่สามสอง
Number 8 speed event. Judges ready. Athletes ready. Set. 10.
ไปเรื่อยรักษาระยะให้ได้
20.
ดีมากรักษาระยะให้ได้ลูก
30.
ไปเรื่อยๆ คุมระยะให้ได้
40.
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวลูก
50.
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนิดเดียว เร็ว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 ดิ